ถ้าเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ทำอะไรก็ไม่เจริญ ใครที่นอกใจสามี นอกใจภรรยา มักจะได้รับผลกรรมไปแบบนี้ หนึ่ง ต้องพลัดพรากจากคนที่ตัวเองรัก เพราะความไม่ซื่อสัตย์ นอกใจ ไร้ซึ่งความจริง จนทำให้ลูกๆ คนรอบตัว หรือคนที่จริงใจกับคนประเภทนี้ ไม่มีเหลืออยู่อีกแล้ว และต้องทนอยู่กับความเหงา ความโดดเดี่ยว แม้ในช่วงที่ต้องการคนดูแล ก็จะไม่มีใครเหลียวแลสักคน จะบอกไว้เลยว่า ไม่มีใครที่เขาอยากอยู่ใกล้คนแบบนี้แน่นอน สอง เมื่อมีลูก ลูกก็จะไม่รักคุณ แน่นอนว่าเมื่อลูกของคุณรู้เรื่อง เขาคงจะรับไม่ได้ ไม่เชื่อฟังคุณอีกต่อไป เพราะเขาเห็นแล้วว่าคุณไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี จึงไม่จำเป็นต้องทำตาม และไม่เชื่อฟังอีกต่อไป พอนานวันเข้า ลูกก็จะไม่เคารพ ไม่นับถือ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกดื้อ ไม่เชื่อฟัง ไม่เคารพพ่อแม่นั่นเอง สาม ชีวิตจะไม่ก้าวหน้า ในตอนที่มีปัญหาจะไร้ซึ่งคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ พูดอะไรก็ไม่มีความน่าเชื่อถือ ไม่มีคนนับถือ ทำคุณคนไม่ขึ้น หน้าที่การงานก็จะถดถอยลงไปเรื่อยๆ เจ้านายหรือลูกน้องก็จะหมดศรัทธาไปเลย และที่สำคัญชีวิตจะพบเจอแต่คนที่ไม่จริงใจอยู่ตลอด สี่ ไม่มีเกียรติ ไร้ซึ่งการยอมรับจากผู้คน คนที่นอกใจไปคบคนอื่น ทั้งที่ตัวเองมีคู่อยู่แล้ว แม้ชีวิตทั่วไปจะดูดีสวยงามมากแค่ไหน แต่ลึกๆข้างในแล้วก็จะไร้ซึ่งการยอมรับจากคนรอบข้างเสมอ มีแต่คนพูดถึงในทางที่ไม่ดี ต่อหน้าแม้ใครๆจะทำดีด้วย แต่พอลับหลังก็มักจะเจอแต่ผู้คนนินทาอยู่เสมอ ไม่สามารถทำงานที่มีเกียรติได้ ชีวิตไม่เจริญ ทำได้ไม่นาน ก็มีเรื่องที่ต้องทำให้คนรอบข้างต้องเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป ห้า จะมีคนคิดไม่ดีด้วย เพราะการที่นอกใจไปมีคนใหม่ บางทีคนที่เขาเล่นด้วยก็อาจจะมีคู่อยู่แล้ว มันจึงทำให้ชีวิตไม่สงบสุขอีกต่อไป และก็ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ เราขอเตือนสติทุกๆคน การที่นอกใจคนรักไปมีคนใหม่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี และไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง คนที่กำลังเดินทางผิด จงกลับตัวกลับใจสมัย เพราะการนอกใจมันเป็นแค่ความสุขชั่วคราว แต่อาจต้องทุกข์ตลอดไป